สวัสดีครับคุณผู้ชมพรีวิวก่อนเกมฟุตบอล ACL ระหว่างเมลเบิร์นซิตี้พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เกมนี้เจ้าถิ่นมีออเร ลิโอวิทมาหัวหน้าผู้ฝึกสอนป้ายแดงอดีตกุนซือ ทรูแบงคอกและบีจีปทุมที่เพิ่งเข้ามาคุมทัพ เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นเกมแรก โดยเผยว่าเมลเบิร์นซิตี้ มีแนวทางการเล่นที่ดีอยู่แล้วตนเองเข้ามารักษามาตรฐาน รูปแบบการเล่นที่ดีของทีมต่อไป รวมถึงจะทำให้นักเตะพัฒนาและทำผลงานให้ดีกว่าก่อนหน้านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยอมรับว่าฟุตบอลไทยมีการพัฒนาไปค่อนข้างมากมีนักเตะที่ประสบความสำเร็จจากการไปเล่นเจลีกทั้งยังมีนักเตะที่มีคุณภาพมากมายทำให้เกมนี้ต้องเคารพในความเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่เชื่อว่าถ้าทำผลงานได้ดีเหมือนในเกมลีกนัดที่ผ่านมา มีโอกาสมากที่จะคว้าชัยในเกมนี้ โดยผู้เล่นยังพร้อมจัดชุดเต็มไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเก่ง เจมมี่แมคคาเรนกองหน้าทีมชาติออสเตรเลียผู้รักษาประตูเจมี่ยังแนวรับอาซิสเบฮิช เคอร์ติสกู๊ดซามูเอลซูปาราเยน แดนกลางฮัมซาซากีสตีเวน อุกาโควิชทอสเก อาสลาน ด้านอาเธอร์ปาปาสกุนซือบุรีรัมย์เปิดเผยว่านัดนี้เป็นเกมสำคัญของทีมที่วัดอนาคตเข้ารอบต่อไปยอมรับว่ามันเป็นเกมที่ยาก แต่หวังว่าจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดทุกคนร่วมกันทำงานกันมาอย่างหนักหวังว่าเกมนี้จะพาทีมกลับมาทำผลงานให้ดีมีคะแนน เพื่อจุดเปลี่ยนในการเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้โดยความพร้อมของทีม ยังไม่มีนฤบดินทร์ วีรวัฒน์โนดมที่ยังมีอาการบาดเจ็บส่วนรายอื่นๆไม่มีปัญหา พร้อมที่จะลงสนามไม่ว่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนิน พรรษาเหมวิบูลย์ธีราทรบุญมาทัน ธีรดลฉ่ำรัศมีสุประชัยใจเด็ด รามิลเชยเดฟดิออนคูโกรันเคาซิสคิมมินยอกศศลักษณ์ไหประโคน ทีนี้เรามาวิเคราะห์รูปแบบการเล่นของ เมลเบิร์นซิตี้ก่อนนะครับซึ่งผมคิดว่าเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยจะใช้ระบบการเล่น 4-4-2 โดยใช้ศูนย์หน้าคู่ระหว่างคือแมคคาเรนกับยาโควิชเนี่ยครับเจาะทะลวงตาข่าย โดยมีโควิชกับ โรบันเน่ครับตรงกลางเนี่ยคอยปั้นเกม การขึ้นเกมของเขาอ่ะจะ เป็นบอลแบบ modern นะครับบอลสมัยใหม่อ่ะเพราะว่าเขาเป็น partner กับแมนซิตี้ไง มันก็จะเล่นคล้ายๆกันแหละคือใช้บอลกับพื้น บอลกับพื้นต่อบอลกันเข้าไป ของสามตัวเนี่ยครับ เนี่ย แมคคาเรนโรบันเน่แล้วก็ปีกซ้ายของเขาอะ ขึ้นไปทางด้านซ้าย คือหมุนเขาจะใช้การหมุน ขับเคลื่อนนะครับเหมือนล้อหมุนอะ ตามสไตล์บอลสมัยใหม่เนาะ แล้วก็เจาะตรงกลางเนี่ยแล้วก็ยิงประตู แล้วก็จะได้ประตูในรูปแบบที่หนึ่ง คือเจาะตรงกลางแล้วได้ประตู หนึ่งนะครับ เจาะกลาง ทางด้านขวาก็เหมือนกัน เนี่ยเขาก็จะหมุน ผู้เล่นขึ้นไปอ่ะ แล้วก็ใช้ตัวแบ็คซ้ายขวาเขาอ่ะคอยวิ่ง overlap มาเสริมเนี่ย โจมตีบุรีรัมย์ เจาะตรงกลางเหมือนกันนะเจาะตรงกลางแล้วก็ได้ประตู ระหว่างสองฝั่งเนี่ยครับ การได้ประตูของเขาก็จะมาในรูปแบบของการเจาะตรงกลางแล้วได้ประตู แล้วก็รูปแบบที่สองที่เขาจะได้ประตูคือ ให้ปีกกับแบ็คสลับกันขึ้นเลี้ยงขึ้นมาทาง ริมเส้นทั้งสองฝั่งของบุรีรัมย์อ่ะ แล้ว cut back กลับมา cut back กลับมา ให้ศูนย์หน้ายิงประตู อันนี้คือรูปแบบที่สองเขาที่จะได้ประตูครับคือ cut back เล่นบอล cut back ตามสไตล์บอลสมัยใหม่นะตามสไตล์บอลยุโรปเหมือนนัดแรกที่ ได้ประตูบุรีรัมย์ได้ก็มาจากทางเนี้ยปีกวิ่งขึ้นมาแล้วก็ cut back แล้วก็ยิงประตูบุรีรัมย์ได้ประตู3ลูกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนรูปแบบที่3ที่เขาจะได้ประตูคือ บอลจากเตะมุม เปิดมุมเข้ามา เปิดมุมแล้วก็ให้ศูนย์หน้าโหม่งทำประตู จากลูกตั้งเตะนะครับลูกตั้งเตะ เนี่ย เมลเบิร์นเขามั่นใจว่า3รูปแบบเนี่ย3วิธีเนี่ย จะประตูบุรีรัมย์ได้แน่นอนเพราะเขาบอลสมัยใหม่ไง อัตราการที่เขาจะได้ประตูเนี่ยก็คืออยู่ที่ สมมติว่า เล่นไป10ลูกเนาะ10ลูกเขาจะได้ประตูประมาณ3ลูกนะครับ ได้เขาคิดว่าเขาน่าจะได้ประมาณ3ลูก ตลอด90นาทีนี้นะเขาจะเล่น3รูปแบบนี้แหละ โอเคนะครับผม ทีนี้เรามาดู รูปแบบ การเล่นของบุรีรัมย์กันบ้างครับ การเล่นของบุรีรัมย์ ทรงบอลก็จะคล้ายๆเหมือนเล่นในบ้าน เมื่อนัดครั้งที่แล้วครับ คือใช้ ผู้เล่นทั้งหมด พึ่งต่างชาติ3ตัวหน้า เซราเยฟ ดุมุนยา วูดคิด ดันขึ้นไปหน้าโกเขา ให้ธีราทร กับเขาสิทธิ์เนี่ยขึ้นมาทางปีก ซ้ายแล้วก็เปิด วัดดวงให้ดุมบุญญาหม่ง เขาอ่านแล้วล่ะว่าบุรีรัมย์ต้องมาทรงเนี้ย แล้วก็จะได้ประตูจากเขา ก็จะเป็นรูปแบบที่หนึ่งของบุรีรัมย์นะครับ คือ เปิดบอลวัดดวงให้ดุมบุญญาหม่ง วัดดวงให้ดุมบุญญา ให้ดุมบุญญาทำประตู นี่คือรูปแบบการได้ประตูของบุรีรัมย์นะครับ รูปแบบที่สอง คือการเคาะบอลตามช่อง การเคาะบอลตามช่อง 6ตัวเนี้ยจะคอยเคาะบอลตามช่อง แล้วไปถึงแดนสุดท้ายของเขา แล้วก็พลิกบอล ถ้าใช้ความสามารถเหมือนเดิมใช้ความสามารถของนักเตะต่างชาติทำประตู นี่คือการได้ประตูของบุรีรัมย์ในรูปแบบที่สอง ครับ รูปแบบที่สาม ลูกตั้งเตะครับหวังจากลูกตั้งเตะ จากลูกเตะมุมรับปั่นเข้ามาของธีราทร ปั่นเข้ามาปั่นเข้ามา แล้วให้ดุมบุญญาหม่งทำประตู โดยลูกตั้งเตะจากลูกตั้งเตะ โอเคนะครับผม ส่วนการขึ้นเกมของบุรีรัมย์เขาอ่านแล้วล่ะว่า บุรีรัมย์มันจะเล่นบอลแบบปักหลัก ปักหลักหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตัวที่เป็นกองหลังอ่ะ เนี่ย จะไม่เติมคือจะไม่เติมเลย นะครับเพราะว่าเป็นเกมเยือนเนี่ย คอยปักหลักเราก็คอยให้ พึ่งพาความสามารถของนักเตะต่างชาติอ่ะ ทำประตูเขาอะ ซึ่งผมว่าเมลเบิร์นวิกตอรี่เขาอ่านเกมบุรีรัมย์แล้วล่ะ ว่าปิดตัวต่างชาติของบุรีรัมย์ซะ นะครับ เท่านี้บุรีรัมย์ก็ไม่มีพิษสงอะไรละ นะครับอีกคนหนึ่งที่ต้องปิดก็คือธีราทร เนี่ย ปิดสี่คนเนี้ย จบแล้ว เขา ก็อ่านเกมแบบนี้เหมือนกันนะครับ โดยผลการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่า เมลเบิร์นจะชนะนะครับ เมลเบิร์นจะชนะบุรีรัมย์แต่สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ แต่อย่างที่เหล่เนี่ยนะ ก็บุรีรัมย์เสมอได้ก็ถือว่าได้หนึ่งแต้มล้ำค่าแล้วนะครับผม เนี่ยครับการเล่นของทั้งสองทีมก็จะเป็นแบบนี้โดยสรุป ก็ขอให้กำลังใจบุรีรัมย์นะครับอยากให้ชนะแหละเราเป็นทีม สัญชาติไทยเนาะก็อยากให้ได้คะแนน สัมประสิทธิ์เยอะๆครับ ก็ขอให้บุรีรัมย์โชคดีครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ